สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาขอร้องคนดูนะครับ ทุกคนว่าให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับ ทุกคนใครที่เห็นผมพูดตอนนี้ก็คอมเมนต์นะ ใต้คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ไว้เลยว่าอยากให้ผมมาทำแดกแหวกแนวอ่ะผมจะมาทำนะผมว่าเนี่ยผมได้ซื้อมาในราคา35 บาทเขาเรียกว่าถ้วยร้อนอะไรเนี่ยหมาล่านะ ถ้วยร้อนหมาล่าโอเค ผมซื้อมาในราคา35 บาทนะถือว่าถูกอยู่นะผมว่า ผมจะมาทำแดกแหวกแนวนะผมจะให้ทุกคนเลือกว่าให้ผมใส่อะไรไปบ้างนะขอแบบพิสดารนะแบบกินได้ ของแบบที่มันแบบ ไม่มีใครเคยทำคน ไม่มีใครเคยทำในประเทศไทยอะครับทุกคนผมจะมาทำเป็นคนแรกในประเทศไทยนะก็อยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์นะว่า ให้อะไรใส่ขั้นตอนแรกผมอยากได้น้ำมาทุกคนจะเอาน้ำอะไรใส่ไปนี้ผมจะเลือกมา1คอมเมนต์นะทุกคนทุกคนต้อง คอมเมนต์อันแรกคือน้ำแล้วก็ข้างล่างก็เขียนเลยว่าให้ผมใส่น้ำอะไรอันที่สองคือผักหรือผลไม้นะผมจะมารวมกันนะอันที่สองผักหรือผลไม้เอามาใส่กันในนี้นะทุกคนขอแบบงบน้อย100 บาทนะ อันที่สามก็คือ อะไรก็ได้นะทุกคนอะไรก็ได้นะเอามาใส่ในนี้ผมจะหาไอ้คอมเมนต์ที่โดนใจผมมากที่สุดนะแบบ สุดอะแบบ ที่แบบมันไม่ควรจะทำอะหาที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนที่จะมาใส่ในหม้อ ในถ้วยร้อนหมาล่านะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมทำการถ่ายคลิปนี้แล้วก็อาจจะลงวันเสาร์นะครับทุกคน อาจจะลงวันอังคารหน้าเลยนะ โอเค อยากดูก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับทุกคนผมจะรวมโหวตในวันเสาร์นะครับทุกคนช่วยกันคอมเมนต์นะข้างใต้ แค่นี้แหละครับทุกคนก็ขอบคุณครับใครที่มาคอมเมนต์นะ โอเคเดี๋ยวใครที่ยังไม่กดติดตามนะทุกคนก็กดติดตามให้ผมด้วยนะเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องเดียวในประเทศไทยนะทุกคนทุกคนอาจจะต้องสนับสนุนผมนะว่าให้ผม ทำนะ กดซับเถอะ เพื่อ อยากให้ผมดังก็ต้องกดซับนะครับทุกคนให้ช่องเนี้ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยในการทำแดกแหวกแนวหน่อยนะโอเคแล้วก็ขอบคุณครับบาย เดี๋ยวผมจะเลือกแค่4คอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนมือทำ <laughs> เลือกแค่4คอมเมนต์นะครับทุกคนนั่นก็ บายเจอกันวันอังคารหน้าโยโก